สวัสดีครับ ชื่อธราทิพย์วิชาสารครับ ชื่อเล่นชื่อพุทโธครับ เลขที่สามสิบแปดอยู่ชั้นป สองทับเจ็ดครับ จะมาท่องสูตรคูณแม่สองถึงแม่ห้าให้ฟังครับ
เชิญเพื่อนๆมาฟังกันเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อธราทิพย์วิชาสาร ชื่อเล่นชื่อพุทโธป สองทับเจ็ดเลขที่สามสิบแปดจะมาท่องสูตรคูณแม่สองถึงแม่ห้าให้ฟังครับ ไปฟังกันเลยครับสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่ สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหกหนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่ สี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดสิบแปดสี่แปดสามสิบสองสี่เก้าสามสิบหกสี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็น สี่สิบแปด ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ